สิโลกะมนุษกัสสามิยัตถากุมมาตทาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถูสิหาวสารลีนาโลมหังสาพิสามพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปปสันณะมะนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิละตะวะัตะเวตะโตอมันตยิสัทธา สาวเกสารเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจอาตับปมะกะลุงสุตวาพุทธศาสาสนางเตสัมปาตุระหูยานางอมนุษสานทัศนางอภัยเกสตามัทธคุงจหัดสังอัฐสัตตริงสตังเอเกสหัสานางอมมนุษอมนุษาณมัทสูงอ เปเกนันตมัทคุุงทิสาสภพพาพุทธา,าหุงตันจัสัพพังอภินญยญยะวะวะคิตวานะาจาักคุมาตะโตอามันตะยิสัทธาสัทธาสาวเกศาสนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเยโวหังกิติยศสามี คิราหิอนุปุพโสสัตตสัตหาสาวายขากุมมากาปิละวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสีโนโมทมามนาอิภิกามุงภิกขูนางสมิตังวนางชะสาหาสาเหมวตายัขาณานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตยสัสสีโนโมทมามนาอภิกามุง พิขูนางสมีตังว่านางสาตาคิลาติสหัสสายขานานัต,ตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสาศีโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมีตังว่านางอิจเจเต,เตโสละสะ สหาสายขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภิกามูภิกขูนางสมีตังวะนางเวสามิตาปัญจะสายขานานตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสัสิโนโมทะมานาอภิกามูภิกขูนางสมีตังวะนางกุมพิโลราชาะหิโก เวปุรัสสะ นิเวสนางพิยโยนางสัตหัสสังยักานางปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคะสมิติงวานางปุริมันจะที่สาราชาท่าตรัตโถภาษาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายสัตส,สิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอิทธนามามหาพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสีโนโมธามานาอภิกามมุงพิกูนางสมิตังวานางทักขินันจที่สาราชาวิรู ุนโหตัภาษาสติกุมพันธานินางอาทิตมหาราชายสัสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอิทธนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมโยวันนะมันโตยสัสัตสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกูนังสม,มิติงวะนางปัญชิปัจฉิมันจะ ทิสังราชาวิรูปโขปาษาสตินาคานาังอาทิปตมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหะโวอ,อินทนามาม,ามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิขูนางสมิตังวะนาง <c oughs> อุตรันจ่าทิสังราชากุเวโรตับปสาสติยขานางอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอิทนามามหาพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตสีโนโมทามานาอาภิกาโมภิกขูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทตัตตัตโถทัคคีเนนวิรุณหะโกปัชเิเมนวิรูปกโขกุเวโรอุตริงทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจาตุโรทิสาท,ทัทธลมานาอั ถังสุวะเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาทาสามายากุเกนเวเวนทุวิตูจะวิตุโตสหจันทโนกามเสโถจะก,กินนุทันตุนิคันตุจะปานาโทโอปันโจเทวสุโตจะมาติลิจิตเตเสโนจกคันทัพโพน,นโรราชา ชนโนสพโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพรโรูสุริยวัชสา,าเอเตจันเยจราโนคันทัพภาสหาราชุดฟิโมทมานาอภิกามูภิขูนางสมิตังวะนาง